ครับผมก็วิธีการ
วัดกระเบื้อง
วัดกระเบื้องนะครับผมหาจุดศูนย์ที่จะเจาะรูนะครับผม
เจาะรู
เจาะรู รูก๊อกนะครับผม
ให้เราวัดจากตรงกลาง
นี่นะครับผมวัดจาก
นี่ ก็นะ
เทียบเอาเลยแล้วก็
ไป
สั่น
ที่
ไม่ติด
โอ้
เปียก
เบื้องเปียกไหม โอเค
นี่นะผม
อ่ะตบ
นี่ ก็ได้แล้ว
ไปตบ
ตรงกลาง
มาทาบ ก็เขียนเป็นวงกลม
ตอนนี้ เราหา center กลางได้แล้วนะครับผมก็เอาท่อ
ประมาณนี้
PVC มาทาบเนาะท่อ PVC ก็4 หุนนะครับผม แล้วก็ขีดวงกลมเลยนะครับผม
ก็ได้แค่นั้นเอง
แล้วก็เจาะนะครับทำการเจาะ
จบ ตบเลย วัดวางมือ โอเค ตบนี่ตบ นี่นะครับผม นะฮะตอนนี้ก็จะเสมอไปเลยนะครับผม นะครับผม ก็เราตัดเราใช้ลูกหมูตัดธรรมดานะครับผมเพราะว่าเรา ใช้แค่ลูกหมูไม่ต้องใช้ตัวเจาะนะครับผมสิ้นเปลืองนะครับผม นี่ฮะ ก็จะเสมอเลยนะครับผมเสมอกระเบื้องเลยเวลาเราขันเกลียวขันก็ ก๊อกขันอะไรมันก็จะง่ายนะครับผม นี่นะครับผม ก็ง่ายๆนะครับผมการวัด เจาะรูนะครับผม มันไม่ยุ่งยากเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็ทุกตัวก็จะทำแบบนี้หมดเลยวิธีวัดนะครับผม ก็ให้วัดเฉียงไปด้วยเลยนะครับผม นี่นะครับผมเวลาเรา ต่อท่อเสร็จปูกระเบื้องไปก็จะเสมอกันเลยนะครับผมมันก็จะสวยงามนะครับผม รายละเอียดที่ ต้องสวยงามนะครับผมงานกระเบื้อง บางบ้านบางทีท่อก็จะเลยมาอีกบางทีท่อก็จะอยู่ข้างในเวลาหมุนก๊อกก็จะลำบาก นะครับผม ให้เราต่อแบบนี้นะครับผมวิธีต่อก๊อก นะครับผมให้เสมอกับกระเบื้องนะครับผม นี่นะครับผม ก็ทุกตัวเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับผม ส่วนบริเวณข้างๆเราก็ใช้ยาแนวเอานะครับผม นี่ฮะ ก็สวยงามนะครับผม ก็ลองไปศึกษาดูชมคลิปแล้วก็ลองไปทำตามดูนะครับผมวิธีวางท่อให้เสมอกระเบื้อง ง่ายๆนะครับผม ก็เรียนรู้กันไปนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ทิ้งท้ายเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ